สองพันนะอาจารย์
ข้อหาโอนช้า
ข้อหาโอนช้า
บัญชีเนี้ยไม่ถึงเห็นไหมมีแค่นี้เอง ไม่ถึง
อุ้ย
ดีดีกว่าเป็นปุ๋ยไว้นะ
มึงบอกไปกอดลูกมึงจังซี
อาจารย์บอกว่าลูกอาจารย์นี่เป็นปุ๋ยเลยนะอาจจะเป็นปุ๋ยไปด้วย
ถึงหนึ่งแสนแล้ว
เย
แล้วเขาก็ไปดูโทร้ศัพท์เขาบอกว่าเงินของเขาถึงหนึ่งแสนแล้ว ดูสิแอดมินคนนี้คือแอดมินที่สร้างอวตารแหม่มโพธิ์ดำ ที่ไม่สนใจลูกแล้วบ้านแตกสลายขาด มาดูแลลูกชาวบ้านเขา ตอนเขากดไปเจ็ดพันหน้าเจือนเลยนะ พออาจารย์น้องบอกว่าให้เป็นลูกเลยดีใจใหญ่โอ้ไปกอดดีใจ เดี๋ยวลงค่ะ ลงแน่นอน อุ๊ยคลิปนี้ได้แต่ใดมา
อะไรอีกไหมถามอะไรอีกไหม
ถามอะไรอ่ะพี่โอ
มึงยินดีเหรอคะเขาเสกมึง
เจ็ดเจ็ดพันใช้ให้คุ้มแล้ว
เขาเสกมึงมาจากขี้ให้เป็นลูกน่ะ
เอาไม่ให้ถามแล้ว
โอ๊ย มันยังมีคน มันยังมีคนอย่างนี้อยู่ในประเทศไทยเหรอวะ สีทองใช่ไหมลูกพญานาคสีทองคือเสกมาจากขี้ใช่ไหมมึงภูมิใจตรงไหน อีเดือน <laughs> โอ้ อิง เดี๋ยวแม่ตัดคลิปอันนี้ให้แล้วหนูก็ เอาตอนที่เขาแย่งโทรศัพท์ไปกดตังนะ ได้ยินชัดไหม เดี๋ยวจะลงคลิปนี้ ผู้เป็นแม่ก็ไม่ได้ห้ามจริงจัง กดเงินของแอดมินไปทั้งหมด เจ็ดพัน แอดมินคนนี้คือแอดมินที่สร้างอวตารแหม่มโพธิ์ดำ ที่ไม่สนใจลูกแล้วบ้านแตกสลายขาด มาดูแลลูกชาวบ้านเขา ตอนเขากดไป เจ็ดพัน หน้าเจือนเลยนะ พออาจารย์น้องบอกว่าให้เป็นลูกเลยดีใจใหญ่โอ้ไปกอดดีใจ นั่นน่ะ แล้วเด็กก็ไปดูโทรศัพท์ของตัวเอง บอกว่าเงินตัวเองถึงแสนแล้ว อืมพอให้เป็นลูกปุ๊บ องค์สีทองไหมคะเป็นลูกเนี่ยก็คือสีทองไหม เกิดมาจากขี้ใช่ไหม โอ้ยตายยังมีคนอย่างนี้อยู่ในโลกนี้เหรอวะ โอ้ก็สมควรเนี่ยเขาด่าแล้วแหละเอาจริงๆ เจ็ดพันเอาให้ลูกตัวเองดีกว่าไหมคะ เดือน แอดมินเดือน เจ็ดพันเนี่ยเอาไว้ลูกเอาไว้ให้ลูกไปหาหมอดีกว่าไหมที่จะเอาไปเปย์ลูกชาวบ้านเขาบ้านเขารวยจะตายเห็นไหมบ้านเขาอยู่หลังละกี่สิบล้าน ตัวเองเอาเงินครอบครัวมาพังพินาศเอาไปเทรดทองจนพอร์ตแตกเอาไปเปย์ลูกเขาเนี่ย สมองอะคิดไม่ได้หรอ สิ่งที่เขามโนมาให้มึงเนี่ยเป็นขี้พญานาคเนี่ย แสงสีทองเนี่ย และเป็นลูกพญานาคเนี่ยภูมิใจ โอ้ยตาย โอ้ มันก็ยังมีคนอย่างนี้อยู่เนาะ ยังมีคลิปอีกนะเนี่ยยังมีคลิปอีกพวกสาวกเนี่ย ที่โอ้วันนั้นไปลาว มีลูกออกเป็นดอกเห็ดเลยร้องโหมร้องไห้จะเป็นจะตายโอ้โห ควายล้วนๆไม่มีวัวผสมเลยค่ะ นี่ไง ที่เขาเคยเราเคยพูดเรื่องนี้แล้วเขาบอกว่าไม่เป็นความจริงมีคลิปนะ คุณแม่ ทำไงดีมันมีคลิปเนี่ยจะบอกว่าดิฉันเฟคนิวหรอ คลิปนี้อ้อคงไปหาตัวแสดงแบบนี้มาไม่ได้หรอกค่ะ ไม่มีหายาก เพราะอ้อมีแต่คนฉลาด ไม่มีตัวแสดงแบบนี้ค่ะ กูไม่กลับเลย โทรศัพท์ใครอยู่ในมือเทพนี้ไม่ปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวรอตัดเบลอหน้าเสร็จก่อนเดี๋ยวเอาลง ตัวเองก็ไม่ได้มีเงินนะ แต่เอาเงินไปให้ลูกองค์เทพเจ็ดพัน อีแม่ลูกองค์เทพก็ไม่เคยห้ามลูกเลย ทำไมไม่คืนเงินให้เขาอ่ะ ถูกไหม คนเป็นแม่อ่ะ ไม่เออโอนเงินคืนให้แอดมินเขา เขาไม่ได้เต็มใจให้หรอก ถ้าอ้อเป็นลูกถ้าอ้อเป็นแม่ของเด็กนะแล้วเด็กกดโอนผิดนะอ้อจะโอนคืนเลยค่ะเพราะมันไม่ใช่เงินเรา แล้วตัวเองอ่ะก็มีรายได้มากกว่าเขา เขาเสียสละมาช่วยลูกคุณแล้วเนี่ยคุณยังเอาเงินเขาไปให้ลูกตัวเองอีกโดยที่ไม่แบบไม่ได้คัดค้านอะไรเลยอย่าแกล้งพี่เขาคืออะไรอ่ะ พฤติการมันโคตรส่อเลยอะค่ะ โอนคืนได้ค่ะถ้าลูกโอนผิดโอนคืนได้แล้วนี่เด็กยังบอกว่าดีใจมีเงินถึงแสนแล้วอะ ดูดิ ดูสิ ไม่รับเงินสดค่ะรับโอนอย่างเดียวไง เดี๋ยวลืม ลืมลืมส่งให้ โอ้ยขอบคุณมากที่เตือนที่เตือนว่าเอาคลิปนี้ให้ศาลโอเคค่ะ เดี๋ยวอ้อส่งให้พอมอแป๊บ ไม่รู้จะทันหรือเปล่า
จะไปรบกวน
ร้องไห้ได้เป็นลูกเป็นหลานพญานาค
ไง ก็เลยว่าเอ้ย
ทำไมต้องก้มกราบใช่ไหม น้ำอิงกำลังตัดคลิปอยู่ทำไมต้องก้มกราบด้วย แม่ถามนิดนึงถ้าหนูเห็นเพื่อนหนูเป็นอย่างนี้หนูจะกล้าเข้าไปเล่นด้วยไหมเนี่ย
ฮะ
ถ้าเพื่อนหนูเป็นอย่างนี้สักคนหนึ่งเนี่ย
คงจะนินทากับเพื่อนอีกคนนะมั้ง
คงเดินนินทากับเพื่อนอีกคนนี่คือความคิดเด็กนะ
จะแบบบอกว่าแบบ บอกว่าแบบ พ่อแม่เขาเลี้ยงกูมายังไง
แรง แซวพี่ต้นอ้อได้หรือเปล่าแซวเรื่องอะไรคะ เขาไปวีนเพื่อนเหรออันนี้อ้อไม่ทราบจริงๆค่ะ ก็ตอนนี้เด็กเคยตัวไปแล้วเพราะไม่มีใครห้าม มีแต่คนตามใจ อืม เด็กไม่ผิดค่ะแต่ต่อไปเด็กจะผิดเพราะพฤติกรรมเหล่านี้ เพราะสิ่งที่เด็กทำไม่ถูกไงแต่ผู้ใหญ่ไม่ห้ามไงคะ ใช่ค่ะของพวกอ้อขึ้นศาลยี่สิบสี่แต่ว่า เอ่อเดี๋ยวดูทนายเปียกว่าจะเอายังไงพอดีอ้อแต่งทนายไปค่ะพี่เปียกเป็นทนายให้อ้อค่ะ เขาฟ้องอ้อ ฟ้องอี้แล้วก็เอ่ยฟ้องพี่เปียกฟ้องอี้แล้วก็ฟ้องอ้อค่ะ ในโรงเรียนเขามีแต่ลูกมนุษย์ค่ะเขาเลยมาเล่นกับลูกเทพ คือจะมาบอกว่าลูกไม่กล้าไปโรงเรียนสังคมประนามลูกหรือไม่ใช่นะสังคมไม่ได้ประนามลูกคุณค่ะ เดี๋ยววันนี้มีนาฬิกาประมาณสิบเรือนค่ะเดี๋ยวให้เอฟ ใจเย็นๆยังไม่ใช่ช่วงขายของ พี่หนุ่มฟ้องแล้วค่ะฟ้องแล้ว เด็กจะเอามาอยู่กับพี่ทำไมคะพี่ไม่รับค่ะ ไม่ใช่ลูกพี่พี่ไม่รับพี่ไม่ใช่สถานสงเคราะห์นะคะ เออ พี่ไม่ใช่สถานสงเคราะห์ค่ะ กระเป๋าผู้ชายหมดแล้วจะมาฝากดิฉันทำไม แห้งเด็กน้อยคนนี้สันบอกเอาเลยบอ ใช่ค่ะทนายอนันตชัยเลื่อนเพราะว่าติดศาลนัดไต่สวนเราเลื่อนได้อยู่แล้วค่ะ เอาก็มีสถานสงเคราะห์ไงคะพมบ้านพักเด็กไงคะทนวยไม่ได้โดนปลดค่ะไม่ได้โดนปลดอันนั้นเป็นข่าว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 ลวง หมายถึงอะไรคะคือเรื่องจัดการเขาเนี่ยต้องปล่อยให้เป็น กระบวนการของกฎหมายเนาะว่าจะยังไงนะคะ ไม่มีนิทานมีแต่คลิปให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้ำอิงเขาเบลอนิดนึงเดี๋ยวอ้อจะเอาคลิปลงให้ดู ฟ้องค่ะฟ้องค่ะวันที่หนึ่งขึ้นศาลแล้วจ้า พรุ่งนี้นะคะศาลอาจจะยังไม่ได้ตัดสินเลยอ้อคิดว่าศาลน่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันในการสรุป อ่าถ้าหลักฐานเยอะก็คงคือมันไม่ได้เป็นไต่สวนฉุกเฉินน่ะถ้าเป็นฉุกเฉินเนี่ยก็คือวันเดียวรู้เรื่อง นะคะแต่ถ้าไม่ฉุกเฉินเนี่ยศาลก็ต้องมีเวลาให้ศาลท่านต้องพิจารณาดูพยานหลักฐาน หนึ่งถึงสอง วัน และอาจจะแจ้ง คิดว่าอย่างนั้นนะ อืม ไม่ไม่ทราบไม่ได้ไปอะค่ะไม่ได้ไป ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เราเลื่อนค่ะมีทนายนันชัยมีอ้อมีอี้แทนคุณค่ะ วันนี้เขาไลฟ์สดเหรอคะ เอาจริงเหรอเขาปิดคอมเมนต์เหรอ ต่ออตาช่ำ วิงวิงวิงเมื่อคืนนี้แม่น่าจะ อารมณ์เสียนะคะที่เห็นคอมเมนต์ เป็นเอกฉันท์ ก็เลยรับไม่ไหว กลัวคนเข้าไปพิมพ์อีกละสิ แม่หน้าตึงมากนั่งหน้าเครียดมาก สงสัยเมื่อวานแม่น่าจะเจ็บคอค่ะหลังจากลงไลฟ์แล้วไปกรีดไง <laughs> คงไปลงไลฟ์แล้วก็กรีดกรีดกรีดไงอ่ะ ที่ทราบมานะคะเอาลืมเล่าอีกแล้ว วันที่บรรดาแอดมินคณะละครลิงไปกองปราบนะคะ ไปร้องทุกข์กล่าวโทษสื่อสี่สี่รายการดังกับผู้ร่วมรายการแต่ไม่แจ้งว่าสื่อช่องอะไรแล้วก็แจ้งใครบ้างที่ร่วมรายการ ไปแบบไม่มีหลักฐานหาอะไรเลยจ้ะ เขียนข้อความอะไรไปก็ไม่รู้ไม่มีว่าสื่อช่องไหนรายการอะไรไม่มีชื่อผู้ผู้ร่วมรายการคือใครไม่มีเลย ระวังโดนสวนนะคะบอกก่อน ไปทำอะไรอ่ะ เขาไปทำอะไรอ่ะ สังเกตไหมที่นักข่าวถามแอดมินเขาแล้วเขาตอบไม่ได้ ถามทนายทนายก็ตอบไม่ได้ แล้ววันนี้นะคะ นักกฎหมายเขาก็โพสต์นะว่าเขาจะไปฟ้องร้องทุกข์กล่าวโทษแทนเจ้าพนักงาน เขาสามารถทำได้ ถามเจ้าพนักงานหรือยังว่าเขาอยากให้พวกมึงเข้ามายุ่งหรือเปล่า เขาบอกแล้วว่าเขาไปอ่านแถลงการเฉยๆเพื่อ เพื่ออะไรคะอยากออกทีวีแล้วก็จบแค่นั้นนะ ไปเผยแพร่ลัทธิในสอนอ อืมคิดว่าขู่แล้วพวกเรากลัวเหรอ ถามหน่อยสิ ไปร้องกองปราบกระดาษใบหนึ่งเนี่ยกูคิดว่าทำอะไรได้แล้วเหรอ ไปใส่แว่นยืนงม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 สักพักแถลงการ วันนี้เราจะมาแถลงการเฉยๆนะคะ อยากทราบอะไรไปถามท่านทนายเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอคลิปวิดีโอนะ แต่ว่าถ้าทนายเขาไปแจ้งความเมื่อไหร่ เดี๋ยวเจอกัน วันที่หนึ่งไปสุราษฎร์โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันที่สุราษฎร์เนาะ พรุ่งนี้อ้อมีงานตอนเช้าค่ะ แต่เดี๋ยวอ้อรอให้ดูคลิปก่อน อืม ไปเยอะสิบสองคนลงชื่ออีกสามสิบกว่าจ้า ไปจริงๆสิบกว่าคนจ้า ไปอ่านเรียงความให้นักข่าวฟังจ้ะ คลิปคลิปที่ที่น้องนะคะคลิปที่น้องเนี่ยเอาโทรศัพท์ของแอดมินมากดเงินเข้าบัญชีตัวเองเข้าบัญชี wallet พ่อแต่ตัวเองโทรศัพท์คนนั้นตัวเองถือไง แล้วก็บอกว่าเอ๊ะน้องมีเงินเป็นแสนแล้ว วันที่สิบห้าเนี่ยคะของเราวันที่หนึ่งค่ะ ของพี่อ้อไม่ได้จัดวันที่สิบห้า สิบห้าไม่มีแล้ว บอกว่า มีไปประมาณสิบกว่าแต่ลงชื่อประมาณห้าสิบพอปะ พรุ่งนี้ส่วนของพมจ้ะ นักข่าวเขามีอยู่แล้วทั่วประเทศทุกจังหวัดนะ ศาลคงยังไม่สรุปเลยพรุ่งนี้อาจจะรอวันถึงสองวันนะคะถ้าหลักฐานพยานหลักฐานเยอะก็ต้องให้ท่านผู้พิพากษาท่านมีเวลาได้สรุป อาจจะเป็นวัน มะรืน แหม่มโพธิ์ดำตัวจริงไม่รู้อยู่ไหนอะค่ะ พรุ่งนี้ละครลิงจะไปพมไหม นัดไต่สวนเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องไปอะค่ะ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ไปให้กำลังใจพมที่หน้าแอปฟ้าหน่อยแล้วกันเนาะ นาฬิกาสวยซื้อไหมคะขายค่ะ สิบเจ็ดต้องไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องรอพมเข้าไปในศาลก่อนแล้วก็ ท่านจะยังไม่ได้สรุปวันพรุ่งนี้เลยที่อ้อทราบมาเพราะว่ามันไม่มันไม่ได้เป็นไต่สวนฉุกเฉินค่ะเป็นไต่สวนปกติท่านก็อาจจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันในการสรุป ก่อนใครยังไม่ได้ฟังคลิปดูคลิปนะคะ คลิปที่อาจารย์น้องเอาโทรศัพท์ของแอดมิน มากดโอนเงินเข้าบัญชี wallet ของตัวเอง นะบัญชี wallet ของพ่อแต่ว่าอยู่ในเครื่องของตัวเองนะคะแล้วน้องพูดออกมาว่าเย่มีเงินครบหนึ่งแสนแล้ว แม่ไม่ได้ห้ามเลย รอดูค่ะ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดูเต็มๆแต่ขอเบลอหน้าเด็กหน่อยแล้วประกาศบอกว่าไม่เคยรับตังค์อาจารย์น้องไม่เคยรับตังค์ น้องไม่เคยรับเงินเลยเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเราไม่เคยรับเงินเลย ไม่รับเงินสดนะคะแต่เอาโทรศัพท์เขามาโอนฉ่ำๆเลย แอดมินคนนี้ก็เป็นคนที่สร้างอวตารไงคะ เออ สร้างอวตารแหม่มโพธิ์ดำไงแอดมินเดือนไง ก็ไม่รู้แหละว่าหลักฐานชิ้นนี้มันใช้ได้หรือเปล่า อ่าแต่ก็ส่งให้ตำรวจหมดแล้ว คดีอาญาใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวส่งให้ตำรวจอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตส่งคลิปนี้ให้ตำรวจกองปราบหน่อย อ่าแป๊บนึง เดี๋ยวให้น้ำอิงตัดก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะ จะได้เปิดให้ดูแบบส่ำๆเลย ใกล้แล้วค่ะ อาทิตย์หน้าไปรายการไหนไหม ไปเคลียร์ชัดๆวันอังคารค่ะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบมีงานของรองแต้มที่ช่องห้าค่ะ พรุ่งนี้พาน้องปานดำไปที่สาธารณสุขค่ะ แล้วก็หลังจากนี้ยังไม่ทราบ ก็มาดีครับไปอัดรายการวันที่ยี่สิบห้าค่ะ สำนักพุทธยังไม่แจ้งความเลยค่ะ เอาแค่ ข้อมูลไปให้แล้วก็ยังไม่ได้ไปแจ้งอะไรเลยค่ะ เมื่อไหร่จะไปแจ้งคะ เคยเห็นคลิปตอนต่อแถวเอาเงินสดใช่ไงคือเขาพูดอะไรออกไปเขาบอกว่าอ๋อตรงนั้นน่ะเขา น้องไม่เคยรับเงินน้องเอาไปไว้เอ่อให้บริจาคสถานปฏิบัติสร้างสถานปฏิบัติธรรมประมาณไหน พี่โต้งครับ ผมไม่รู้ว่าเขามีดีอะไร ผมอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมพี่ต้นอ้อเขาสู้ขนาดนี้ยังไม่กระจ่างคืออะไรวะงง นี่มันกระจ่างชัดแล้วนะ สิ่งที่อ้อสู้มาอ้อคิดว่าข้อมูลของอ้อนี่ก็ทำให้คนเนี่ยเห็นชัดแล้วนะว่า วัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยคืออะไร แต่ทุกอย่างก็ต้องรอกระบวนการศาลนะคะ เออ คือพมต้องแยกอย่างนี้ก่อนค่ะพมคุณไม่ต้องมาห่วงพรบคุ้มครองเด็กเลยค่ะถ้าคุณห่วงพรบคุ้มครองเด็กจริงๆเนี่ยคุณต้องรีบจัดการเรื่องนี้ มันไม่ได้มีใครรังแกเด็กเลยนะคะสำนักพุทธมีอำนาจหน้าที่ปกป้อง ศาสนาอยู่แล้วไม่ใช่หรอ แล้วจะต้องให้รออะไรอะคะอ่ะให้เขารออ่ะรอหลักฐานอ่ะรอรอ อืม แต่ในส่วนของทางเรานะคะหลักฐานทุกอย่าง ครบหมดแล้ว มหาหมีแกะเทปออกมาดูเลยค่ะแกะ แกะวิดีโอเนี่ยก็ออกมาเป็นถอดคำพูดมาหมดเป็นหมดเลยว่าอันไหนที่บิดเบือนบรรทัดบรรทัดไหนวรรคไหนโอ้ย มหาหมีสุดยอดมาก เราไม่ทราบค่ะว่าเขาเป็นเด็กพิเศษจริงหรือเปล่า อันนี้อ้อไม่ทราบจริงๆนะคะคำสั่งศาลอาจจะยังไม่ออกพรุ่งนี้เลยนะคะอาจจะออกอีกวันหรือสองวัน เมื่อวานสะใจนะไม่ได้สะใจหรอกอ้อขำอะขำที่สิ่งที่เขาทำอะค่ะว่า มันไม่ได้มีอะไรเกินเกินเกินความคาดหมายอะไรเลยอะค่ะ รู้อยู่แล้วว่ารูปแบบเขาจะออกมาแบบนี้อ้อว่ามันโก๊ะกว่าที่อ้อคิดไว้เยอะเลยรูปแบบที่เขาทำออกมา กระบวนการจบสิ้นเมื่อไหร่ ขบวนการจบสิ้นเมื่อไหร่ ก็ต้องรอขึ้นศาล มาและมาและมาและ
บอกคนโชว์ก่อนเร็ว
เดี๋ยวให้ดู
อะไรอะไร
แม่น้องอยู่ในห้องน้ำเหรอคะ
ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่
โอเคโอเค
ฉันกลัวว่าจอห์นเขาจะโกรธฉันมากแต่เขากลับไม่โกรธอะไรเลยแถมยังมีความสุขมาก
ข้อหาโอนช้า
โอ้ยมีถึงไหมป่ะบัญชีเนี้ยไม่ถึงเห็นไหมมีแค่นี้เองไม่ถึงไม่ถึงอาจารย์จะเปิดบัญชีข้างหลัง
ส่วนจอห์นก็เข้าใจฉันมากขึ้นเอมิลี่พยายามทำงานของเธอให้ดีที่สุดเลยไม่มารบกวนฉัน
โอ้นะอาจารย์
โอ้โหอาจารย์ต้องสงสารมากเลย
อุ้ยเจ็ดพันหมดตูดเลยนะอาจารย์เนี่ยทั้งเดือนเลยนะ
อาจารย์ไม่แกล้งไม่ไม่แกล้งไม่แกล้ง
อาจารย์
ฉันโอเคนะมีอะไรเหรออุ้ยอาจารย์หมดตูดเลยนะเนี่ยอาจารย์ไม่ได้หมดตูดเจ็ดพันเนี่ย อาจารย์นะคะ สาธุค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
บอกมาเลยแค่นั้นนะบอกมาเลย หมดตูดไปแล้วเจ็ดพัน
ฮะ
อาจารย์
โอ้โหคุ้มมากเลยนะเนี่ย คุ้มมากเลยอาจารย์ พี่เรียนก็คุ้มสุด
โอ้ย
ๆดีดีกว่าเป็นปุ๋ยเลยนะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าลูกอาจารย์นี่เป็นปุ๋ยเลยนะอาจจะเป็นปุ๋ยไปด้วย
ถึงหนึ่งแสนแล้ว
เย้
อย่าน้อยถึงหนึ่งแสนกีบ
สีทองเหรออาจารย์
สีทองสีทอง
เสกจากขี้ใช่ไหมอาจารย์
ถามอะไรอีกไหมถามอะไรอีกไหม
ถามอะไรอะพี่โอ
เจ็ดพันใช้ เจ็ดเจ็ดพันใช้ให้คุ้มแล้ว
ใจแล้วอ่ะ
เอาไม่ให้ถามแล้ว ใช่ใช่ใช่
แม่ก็ไม่ได้ห้ามลูก และไม่โอนเงินคืนเขาอีกซึ่งเขาก็บอกแล้วว่าเงินเขาไม่เหลือแล้ว อันนี้อ้อไม่ได้ว่าจะด่าแอดมินอย่างเดียวว่าโง่นะ แต่ คนเป็นแม่ก็ไม่รู้จักคืนเงินให้เขาแล้วก็ไม่รู้จักห้ามลูก ตอนแรกจะให้สองพันเติมเกมไง เอาโทรศัพท์เขาไปกดเองเจ็ดพันหมดตูด แม่ก็ไม่ได้ห้ามเลยว่าอย่าไปเอาของเขา สอนให้ลูกปล้นคนอื่นแบบนี้เหรอ ดีใจออกไหมคะ หน้านี่เสียเลยค่ะ พอเขาบอกว่าเขาจะให้เป็นลูกสีทองลูกพญานาคสีทองโอ้ยกราบ แล้วยังพูดอีกเสกมาจากขี้ไหมคะ ภูมิใจตรงไหนวะเนี่ย